สวัสดีค่ะทุกทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของการปรับถมพื้นที่นะคะ เราอยู่กันที่คลอง สิบเอ็ด นะคะใกล้วัดป่าคลอง สิบเอ็ด อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ แปลงที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะ อยู่เลียบกับถนนเลียบคลอง สิบเอ็ด เลยนะคะ ฝั่งตรงข้ามนั่นคือคลอง สิบเอ็ด นะคะ อันนี้คือหน้าแปลงนะคะ แปลงแรกตรงนี้นะคะเนื้อที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตารางวานะคะ และแปลงถัดไปนั้นแปลงละ หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ ตอนนี้เรามีการเคลียร์ริ่งแล้วก็ปรับถมให้แล้วบางส่วนนะคะ ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ อยู่ชิดติดถนนคอนกรีตแบบนี้เลยค่ะ ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมมากๆเลยนะคะ สาธารณูปโภคพร้อมนะคะ การเดินทางสะดวกค่ะ อยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเข้ามาประมาณ สิบสามจุดห้า กิโลเมตรนะคะ อยู่ใกล้กับวงแหวน รอบนอกด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็พามาอัปเดตบรรยากาศที่ดินกันนะคะ ส่วนราคาท่านใดสนใจนะคะ โปรดติดตามผังและราคาได้นะคะ สนใจติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วยนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติม ตุ๊กจะระบุไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ที่ดินสวยทำเลดีราคาถูกต้องทีมขาย แปดสิบแปด เท่านั้นค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ